อัดข่าวไปหาหมอดู ET นะคะก็จะเน้นหนักในเรื่องของประเด็นที่ผู้สื่อข่าวเมื่อวานนี้นะคะก็ได้มีการซักคำถามอยู่หลากหลายคำถามหนึ่งในคำถามนั้นนะคะที่ถามไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็คือในเรื่องของจริงหรือไม่อย่างไรที่นายกรัฐมนตรีนั้นได้เคยไปดูหมอดู ET ที่ต่างประเทศมาแล้วนะคะบอกว่าหมอดู ET นี้แม่นเหลือเกินที่ มีการพูดถึงสถานการณ์ในบ้านเมืองของไทยนะคะคำตอบออกมาก็คือมั่วอย่ามโนกันไปเรื่อยนะคะก็เป็นคำตอบจากนายกรัฐมนตรีนั่นเองยอมถอยไม่รื้อรังนกกระจอกนะคะเป็นประเด็นที่ยังคงต้องตามติดกันดูต่อไปนะคะเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสื่อสารมวลชนค่ะกับรังนกกระจอกนะคะมท.1 โต้อาจารย์บริสุทธิ์ใจจริงหรือครม.สั่งย้ายข้าราชการ32ตำแหน่งนะคะก็เป็นการประชุมในครม.เมื่อวานนี้เป็นประจำในทุกวันอังคารนะคะเมื่อวานนี้ก็เป็นนัดที่2แล้วของครม.ประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะก็มีหลากหลายประเด็นหนึ่งในนั้นก็คือในเรื่องของการเคาะออกมาแล้วถึง32รายชื่อของข้าราชการนั่นเองนะคะประเด็นข่าวไทยรัฐในเช้าวันนี้ก็ยังคงมีประเด็นที่เกี่ยวโยงเกี่ยวเนื่องนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการเมืองประยุทธ์เชื่อเจ้าหน้าที่รัฐเอี่ยวลวงแรงงานไปทำประมงนะคะส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่ยังคงต้องน่าติดตามนะคะก็คือในเรื่องของความเคลื่อนไหวคุณเจ๋งดอกจิกนะคะก็เป็นภาพบรรยากาศที่ชื่นมื่นนะคะบรรดาครอบครัวของคุณเจ๋งดอกจิกก็ไปรอรับตัวของคุณเจ๋งดอกจิกที่ศาลเมื่อวานนี้นะคะรวมไปถึงอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์นะคะแล้วก็นายแพทย์เหวงโตจิราการด้วยนะคะแสดงความยินดีกับครอบครัวของคุณเจ๋งดอกจิกด้วยค่ะแล้วก็ภาพด้านบนนะคะก็จะเป็นประเด็นอาชญากรรมนะคะแล้วก็เป็นประเด็นอุบัติเหตุด้วยนะคะแล้วก็ด้านซ้ายมือได้เขาฆาตกร ปัญญาสอบผู้ใหญ่วอนะคะนี่ก็จะเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับปัญหา2อังกฤษนะคะ2บุคคลของสัญชาติอังกฤษที่มาเสียชีวิตที่เกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีในตอนนี้ก็มีความคืบหน้าไปมากแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะคะประเด็นด้านล่างลงมานะคะก็จะเป็นกรณีอุบัติเหตุเช่นเดียวกันนะคะสำหรับนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ขับเก๋งอัด10 ล้อดับไปเลยนะคะก็สืบทราบมาก็เป็นลูกของ อดีตนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่กันด้วยนะคะก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ผู้นี้ด้วยค่ะไปตามติดกับหนังสือพิมพ์ฉบับถัดไปกันเลยค่ะ Daily News ในวันนี้นะคะพาดหัวตัวไม้ในวันนี้นะคะเกี่ยวกับสั่งล่ามือฆ่า2 tourist หนีเข้ากรุงผบชพ.8 ลั่นไม่มีแพะนะคะก็เป็นความคืบหน้าของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะที่สามารถสืบเสาะนะคะแล้วก็หาเบาะแสมาได้เพิ่มเติมอีกนะคะเดี๋ยวเราจะมาลงลึกในรายละเอียดให้ฟังกันเชิญผู้ใหญ่บ้าน น้องนะคะเก็บ DNA เจ้าตัวยันบริสุทธิ์พร้อมร่วมมือนะคะก็เป็น2บุคคลเป็นเจ้าของร้านนะคะบาเบียในย่านเกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะที่เขาคาดว่าน่าจะมีเบาะแสเพิ่มเติมด้วยนะคะก็เป็นโฉมหน้าของ2บุคคลเจ้าของบาเบียนะคะผู้เป็นพี่ชายด้านซ้ายด้านขวาก็จะเป็นผู้เป็นน้องนะคะของเจ้าของบาเบียนั่นเองนะคะเป็นเบาะแสความคืบหน้าล่าสุดค่ะ ด้านบนสุดเลยนะคะครม.ย้ายข้าราชการล็อตใหญ่อย่างที่ประเด็นไทยรัฐก็ได้มีการให้ความสำคัญไปในเช้าวันนี้ด้วยเช่นกันนะคะ แท็กซี่ร้องปรับค่าโดยสารรถนะคะประเด็นถัดมาเลยนะคะก็จะเป็นกรณีที่เราได้มีการพูดถึงไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะเกี่ยวกับค่าครองชีพของรถแท็กซี่ด้วยนะคะก็ร้องปรับค่าโดยสารรถนะคะเป็นประเด็นที่ยังคงต้องตามติดกันดูต่อไป แล้วก็ประเด็นสังคมนะคะที่ยังคงต้องเฝ้าตามติดกันนะคะในตอนนี้เองฮือฮามากในสื่อโซเชียลมีเดียนะคะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าผู้หญิงชาวอเมริกันผู้นี้นะคะมีชื่อว่าจัสมินก็ถ่ายรูปตัวเองลงในสื่อโซเชียลมีเดียค่ะจากผู้ที่มีหน้าอกเพียง2เต้านะคะก็มีความคิดนะคะที่ผิดแผกแปลกไปจากคนปกติทั่วไปนะคะก็อยากจะมามีเต้าเพิ่มก็เลยไปทำศัลยกรรมนะคะเพิ่มมาอีก1เต้าช่วงกลางหน้าอกเลยนะคะสรุปสุดท้ายก็มีถึง3เต้าด้วยกันเพียงแค่บอกว่าอยากจะเป็นพิธีกรชื่อดังของอเมริกานั่นเองนะคะก็เป็นประเด็นที่ น่าแปลกดีเหมือนกันนะคะสำหรับสังคมโลกณตอนนี้นะคะ มาติดตามฉบับถัดไปกันเลยค่ะ ในข่าวสดวันนี้นะคะพาดหัวตัวเป้งในวันนี้นะคะแฉโจมือฆ่าสองฝรั่งเพ่นกรุงลุยมาเฟียเกาะเต่านะคะก็ยังคงเป็นประเด็นตามติดในเรื่องของปัญหาระดับชาติกันไปแล้วนะคะระหว่างไทยกับอังกฤษค่ะส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะคะทหารสั่งเลื่อนขึ้นมาเลยนะคะทหารสั่งเบรกเสวนาปี๊บสุกรีแต่งกลอนหนุนอาจารย์ม.ธรรมศาสตร์ครม.ตั้งบิ๊กข้าราชการบิ๊กตู่มุกกระจายจะทุ่มโพเดียมนะคะเป็นประเด็นการเมืองที่หลายคนก็เฝ้ารอติดตามกันอยู่นะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของกีฬาค่ะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับเหรียญทองเหรียญแรกของเมืองไทยนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้เป็นที่น่าเสียดายสำหรับวอลเลย์บอลหญิงนะคะก็ต้องพ่าย เกาหลีใต้ไปนะคะผู้ที่เป็นเจ้าภาพกับอินชอนเกมนั่นเองนะคะไป3เซตเลยนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราโอกาสหน้ามาแก้ตัวใหม่นะคะ มาติดตามประเด็นถัดไปกับหนังสือพิมพ์ฉบับสุดท้ายกันเลยค่ะ มติชนในวันนี้ก็ยังคงเน้นหนักเกี่ยวกับในเรื่องของการทุ่มโพเดียมนะคะของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่เช่นเคยมุกนะคะบิ๊กตู่หยอกสื่อทำเนียบทุ่มโพเดียมโดนถามนั่งนายกปวอีกนะคะก็เป็นในเรื่องของการเมืองนะคะแล้วก็ที่น่าสนใจในวันนี้นะคะเกี่ยวกับโปรยพาดหัวรองลงมาของ ข่าวสดในเช้าวันนี้นะคะก็เกี่ยวกับในเรื่องของซาอุยังขุ่นคดีอันรวยลี่จอชูประเด็นนานาชาตินะคะก็ยังคงต้องตามติดเหมือนกันเป็นปัญหาระดับชาติไปแล้วด้วยเช่นเดียวกันสำหรับคดีนี้นะคะอันรวยลี่นะคะที่เสียชีวิตในเมืองไทยเมื่อหลายปีก่อนนะคะในตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับความเป็นธรรมในตอนนี้จ่อชูประเด็นนานาชาติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นภาพรวมของในทุกหนังสือพิมพ์ในเช้าวันนี้นะคะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวรอติดตามจากเราทั้งสี่สาวกันต่อค่ะ
นั่นคือภาพรวมหน้าหนึ่งประจำวันนี้นะคะที่ในแต่ละฉบับได้นำเสนอกันหลายอย่างค่ะเหมือนกันแต่ก็หลายอย่างไม่เหมือนกันแล้วแต่ใครจะหยิบอะไรมาพาดหัวแต่ว่าข่าวหนึ่งที่เราลืมไปแต่มันเป็นความยินดีเหมือนกันนั่นก็คือกรณีที่ทัพนักกีฬาไทยสามารถคว้าเหรียญทองได้แล้วนะคะเหรียญแรกนะคะจากกีฬาโบลิ่งชายเดี่ยวอันนี้ก็ยินดีด้วยนะคะผลการแข่งขันแบบไหนอย่างไรในแต่ละประเภทกีฬาเดี๋ยวเราจะให้ได้ติดตามกันช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้านะคะเราจะมาติดตามในส่วนของรายละเอียดข่าวทั้งหมดค่ะทั้งประเด็นของการเมืองสังคมนะคะแล้วก็เกษตรรวมไปถึงกีฬาด้วยค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการห้องข่าวเล่าเรื่องเช้านะคะกับเราสี่สาวค่ะคุณอรุโนไทยสิริบุตรคุณชุติมากุมารคุณนิชนันจำดวงและดิฉันกุลธิดาชวนกุลนะคะตอนนี้ 6:29 น.เราจะมาเริ่มต้นกันที่ข่าวดีกันก่อนเลยค่ะ
ค่ะซึ่งคุณเจ๋งดอกจิกได้รับการปล่อยตัวพ้นเรือนจำแล้วในช่วงสายเมื่อวานนี้นะคะที่ศาลอาญารัชดาค่ะ นายวิญญัติชาติมนตรีทนายความของนายยศวริศชูกล่อมหรือเจ๋งดอกจิกนะคะซึ่งก็เป็นหนึ่งในแกนนำนปช.ค่ะที่ตกเป็นจำเลยในคดีหมิ่นเบื้องสูงที่ศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์นะคะได้มีการพิพากษาจำคุก2 ปีโดยไม่รอลงอาญาได้มีการนำเงินสดอีก 200,000 บาทมาวางรวมกับเงินสดจำนวน 500,000 บาทที่ใช้ในการยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวต่อศาลฎีกานะคะโดยหลังจากที่ศาลได้มีการพิเคราะห์เหตุและก็ผลรวมไปถึงความจำเป็นแล้วจึงมีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนายยศวริศระหว่างศาลฎีกาโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆนะคะแล้วก็ได้มีการตีราคาประกันเป็นเงินจำนวน 700,000 บาทด้วยกันค่ะ นายวิญญัติได้กล่าวนะคะว่านายยศวริศจะได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพในช่วงวันเดียวกันก็คือช่วงสายเมื่อวานนี้นะคะโดยในช่วงสายมีญาตินะคะได้มีการเข้าไปเยี่ยมนายยศวริศซึ่งก็ทราบข่าวแล้วรู้สึกดีใจมากหลังจากที่ถูกจำคุกมาเกือบ5 เดือนพร้อมกันนี้ก็ขอขอบคุณศาลที่เมตตาแล้วก็คาดว่าในช่วงเย็นจะมีการนำนปช.หลายคนแล้วก็มวลชนจำนวนหนึ่งค่ะที่เดินทางไปรับคุณเจ๋งดอกจิกนะคะที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ ซึ่งตนก็ไม่อยากจะให้ฝ่ายความมั่นคงว่าเป็นการชุมนุมทางการเมืองแต่เป็นเพียงแค่การแสดงความยินดีกับคุณเจ๋งที่ได้รับอิสรภาพเท่านั้นนะคะและต่อมาในช่วงค่ำค่ะที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพหลังจากที่กระบวนการต่างๆที่ได้มีการติดต่อกับศาลเรียบร้อยเนี่ยนะคะ คุณยศวริศหรือว่าคุณเจ๋งก็ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวออกจากเรือนจำค่ะโดยมีนายแพทย์เหวงโตจิราการและอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์นะคะอดีตประธานนปช.แล้วก็เป็นประธานที่ปรึกษาด้วยณขณะนี้รวมไปถึงญาติของคุณเจ๋งดอกจิกแล้วก็มวลชนคนเสื้อแดงจำนวนหนึ่งนะคะที่มารอให้การต้อนรับแล้วก็ให้กำลังใจอย่างอบอุ่นนะคะโดยคุณเจ๋งค่ะได้กล่าวทั้งน้ำตาเลยนะคะว่าสิ่งที่จะทำอันดับแรกหลังจากนี้ก็คงไปทำบุญแล้วก็ขอขอบคุณศาลและคณะผู้พิพากษาที่เมตตาและขอบคุณแกนนำตลอดจนมวลชนที่คอยให้กำลังใจ ยอมรับว่า เป็นห่วงแกนนำรายอื่นๆนะคะที่ยังไม่ได้รับการประกันตัวอย่างเช่นจ่าสิบตำรวจประสิทธิ์ชัยศรีสะแล้วก็นายฐานัทธนวัชระนนท์หรือว่าทอมดันดีรวมไปถึงคุณสมยศพฤกษาเกษมสุขนะคะที่ต้องต่อสู้คดีต่อไปโดยเฉพาะจ่าสิบตำรวจประสิทธิ์หรือว่าจ่าประสิทธิ์นี่แหละค่ะที่มีจิตใจที่ยังไม่ค่อยเข้มแข็งเท่าไหร่นะคะแล้วก็ดูจะใจหายที่ตนได้รับอิสรภาพขณะที่อนาคตนั้นก็ยังไม่ได้คิดว่าจะทำอะไรคงต้องหารือกับแกนนำนปช.คนอื่นก่อน
ก็สู้กันต่อไปนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทางด้านแกนนำคนอื่นๆนะคะรวมไปถึงบุคคลอื่นๆที่ยังคงอยู่ในเรือนจำด้วยโดยเฉพาะแหมทางคุณยศวริศหรือว่าทางคุณเจ๋งเนี่ยก็บอกว่าจ่าประสิทธิ์ดูน่าจะเป็นห่วงมากที่สุดเพราะว่าแกใจหายตอนแรกก็อยู่ด้วยกันเหมือนจะอยู่เป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่พอทางคุณเจ๋งได้ออกมาก่อนแบบต้องอยู่คนเดียวหรือเปล่านะคะก็จิตใจก็ค่อนข้างที่จะอ่อนแอยังไงก็ฝากกำลังใจนะคะส่งไปให้ทางจ่าประสิทธิ์รวมถึงคนอื่นๆด้วยละกัน
ค่ะ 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 เอาน่าได้ไปอยู่ด้วยกันที่เรือนจำแล้วเชื่อว่าเดี๋ยวจะได้มาอยู่เป็นเพื่อนกันข้างนอกด้วยนะคะเชื่อว่าศาลน่าจะมีความเมตตาในการให้สิทธิขั้นพื้นฐานในการประกันตัวเพื่อที่จะแสวงหาในส่วนของพยานหลักฐานเพื่อที่จะต่อสู้คดีต่อไปทุกคนนะคะไม่ใช่เฉพาะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่มันคือมาตรฐานของกฎหมายที่ต้องปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันค่ะ
ค่ะมาดูในส่วนของวิชาการกันบ้างนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เป็นประเด็นกันพอสมควรค่ะเมื่อทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะได้จัดการเสวนาเกิดขึ้นแต่ก็ถูกระงับถูกยกเลิกไปกลางคันแล้วก็นำมาซึ่งการจับกุมทางนักวิชาการจนมาสู่กระแสที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่รวมไปถึงมหาวิทยาลัยอื่นๆนะคะมีการรวมตัวกันจาก60 อาจารย์จาก 16 มหาวิทยาลัยนะคะแต่ว่าทางด้านของนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้ออกมาชี้นะคะว่าภาพรวม 4 เดือนหลังรัฐประหารนั้นประชาชนมีความสุขมากขึ้นในขณะที่ ประเทศชาติเนี่ยนะคะ อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะข่าว2ก่อนนะ ถูกแล้วดิฉันชอบสับสนเกี่ยวกับเรื่องข่าว ประเด็นของนายกนี่แหละถูกแล้วนะคะก็มีความสุขมากขึ้นขณะที่ต่างชาติก็เข้าใจสถานการณ์นะคะติดแค่ปมรัฐบาลเนี่ยไม่ได้มาจากการเลือกตั้งก็ออกมาย้ำด้วยนะคะในเรื่องของเวทีเสวนาวิชาการว่าจัดได้แต่ห้ามพูดเรื่องการเมืองแล้วก็เกินเนื้อหาที่ขอนะคะซึ่งถ้าผิดเงื่อนไขก็จะมีการสั่งปิดทันทีค่ะ โดยทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยภายหลังการยึดอำนาจการปกครองตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคม จนถึงปัจจุบันนะคะว่าภาพรวมตลอด 4 เดือนเนี่ยรู้สึกว่าประชาชนมีความสุขมากขึ้นค่ะแต่ว่าคสช.แล้วก็คณะรัฐมนตรีนั้นมีความทุกข์เพราะว่ามีปัญหาต่างๆให้แก้มากมายนะคะทั้งการทำงานก็ต้องมีความโปร่งใส แล้วก็กระทบกับประชาชนให้น้อยที่สุดสำหรับมุมมองของต่างประเทศนั้นขณะนี้ก็มองสถานการณ์ประเทศไทยดีขึ้นค่ะติดแค่เรื่องเดียวเท่านั้นแหละค่ะก็คือรัฐบาลเนี่ยไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเท่านั้นส่วนกรณี 60 นักวิชาการจาก 16 สถาบันที่ล่ารายชื่อเรียกร้องคสช.ไม่ให้ปิดกั้นเสรีภาพทางวิชาการพลเอกประยุทธ์บอกว่าคสช.เนี่ยไม่เคยห้ามการแสดงความคิดเห็นนะคะ เพียงแต่ว่าการจัดเสวนาเนี่ยจะต้องส่งเนื้อหาให้เจ้าหน้าที่ได้พิจารณาซึ่งถ้ามีการอภิปรายที่นอกเหนือจากนั้นหรือมีประเด็นทางการเมืองก็จะสั่งปิดเวทีทันทีค่ะ
ก็ยังเป็นทุกอย่างอยู่นี่ไงก็ยังเป็นไปตามรถแมพยังไม่ได้ผิดอะไรเลยไม่ใช่เหรอก็เดี๋ยวสปช.เขาต้องเรียบร้อยภายในวันที่2มั้ง นะเราก็จะประชุมก่อนวันที่2วันนี้เอา510ส่งมาแล้วคัดเลือกมาผมก็ไม่รู้จักใครทุกคนในนั้นนะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือในเรื่องของ อีก358คนที่ต้องคัดเหลือ77เนี่ยส่งมา36จังหวัดขนาดนี้นะจังหวัดละ5คน มันล็อกยังไงอ่ะผมไม่รู้จะล็อกยังไงมันนะ พวกใครมีพวกใครอ่ะกระทรวงไม่ใช่จังหวัดเขาก็เลือกมาโดยคณะกรรมการตั้งหลายคนนะ
ส่วนการแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์นะคะอย่างเช่นการที่เอาปี๊บมาคลุมหัวควรหรือไม่เนี่ยทางพลเอกประยุทธ์บอกว่าเป็นสื่อที่จะต้องอธิบายต่อสังคมในส่วนของรัฐบาลแล้วก็คสช.ต้องการทำให้บ้านเมืองสงบแล้วก็ยุติความขัดแย้งนะคะเพราะฉะนั้นจึงไม่ต้องการให้มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเนี่ยมาตีรวนจนเป็นอุปสรรคต่อการทำงานค่ะ
ทีนี้อยากให้คุณผู้ชมได้ดูในช่วงจังหวะที่นักข่าวถามนายกประยุทธ์นะคะคือผู้สื่อข่าวเนี่ยถามว่าหวั่นใจไหมว่าการห้ามจัดเสวนาเนี่ยจะบานปลายพลเอกประยุทธ์